สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสายไฟ LED แบบ USB กันนะครับสำหรับเจ้าสายไฟ LED นี้จะเป็นแบบให้เราสามารถนำไปเสียบกับช่องต่อ USB ที่ไหนก็ได้ทำให้เราสามารถนำไฟไปประดับตกแต่งในที่ต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องรับแขก ห้องน้ำหรือห้องสำหรับดูหนังฟังเพลง ก็ได้ตามที่เราชอบเลยครับ เพราะไม่ว่าเราจะนำไปประดับตกแต่งที่ไหนก็ตาม ถ้าเราทำการตกแต่งดีๆ ก็สามารถทำให้สถานที่นั้นๆ มีความสวยงามขึ้นมาได้มากทีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มักที่จะนำไปประดับตกแต่งไว้บนเพดานทำให้แสงไฟลอดช่องเล็กๆออกมาทำให้ดูหรูหราขึ้นมาได้ หรือจะนำไปประดับไว้ที่ด้านหลังของทีวี ก็สามารถช่วยให้การดูทีวีของเรา มีความสวยงามและแปลกใหม่ขึ้นมาได้อีกเช่นกัน หรือจะนำไปประดับตามโต๊ะอ่านหนังสือของเรา หรือตามมุมต่างๆ ภายในบ้านก็ได้ เรียกได้ว่าสามารถนำไปประดับดัดแปลงได้หลากหลายมากทีเดียว และด้วยความที่เป็นสายเชื่อมต่อแบบ USB แล้ว ก็เลยทำให้เราสามารถติดตั้งได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากมากนัก จะทำเป็นแบบสวิตช์เปิดปิดก็ได้ แล้วแต่ไอเดียของเราที่จะทำการ DIY กันเลยครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปหาซื้อกันได้เลยครับ มีขายทั้งใน Lazada และ Shopee ราคาก็ไม่ถึง100 บาท ถ้าสั่งซื้อ 2 ชิ้น รวมค่าส่งก็ประมาณ100กว่าบาทเท่านั้น ถือได้ว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากทีเดียวสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ